ครับเจอกับผมโอเอียนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำปืน ที เอ็น ที นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดแชร์ก่อนไลค์ก่อนที่จะไปดูการทำเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับก็ช่วยกดแชร์เหมือนเดิมและกดติดตามและกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับก็มาแชร์ตัวอย่างให้ดูครับก็กดมันจะมีสั้นใช่ไหมครับคุณก็กดอันสั้นก่อนนะครับนี่เนี่ย ใส่กดอันสั้นนะครับแล้วค่อยกดอันยาวครับกดอันยาวแล้วครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมียิงไปครับโอ้ก็เป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับก็เริ่มทำกันเลยก่อนที่ผมจะสอนทำก็ช่วยกดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้หน่อยนะครับ ก็เริ่มเลยครับก็คุณต้องมีบล็อกหนึ่งบล็อกนะครับคุณจะเอาบล็อกไหนก็ได้คุณเอาบล็อกเหล็กนะครับ แล้วก็ทำไปครับทำรูปแบบแบบนี้นะครับไปเลยครับ ง่ายๆครับทำวิธีอะไรได้นะครับเพื่อเอาไปติดตั้งอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ทำรูปร่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ รูปร่างให้ให้ให้มันเป็นแบบแท่งยาวๆนะครับแท่งยาวๆไปครับ แท่งยาวต่อไปครับก็ให้คุณเอาเป็นแท่งแบบนี้นะครับ นี่ครับเอามาใส่ได้ใช่ไหมครับ ไปครับคุณก็ต้องมี ที่ใช้ไม่ได้นั่นก็คือ นี่เหมือนกันนะครับก็ให้คุณเอาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการแรงดันดึงดูดนะครับเสร็จแล้วครับใช่ไหมครับแล้วคุณก็ดูครับ ก็ ธรรมดาแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเหมือนเดิมครับใส่น้ำครับใส่น้ำ ใส่น้ำครับแล้วก็ง่ายๆครับคราวนี้ก็ต้องใส่ redstone ลงไปครับขั้นหนึ่งสั้นนะครับ อีกขั้นหนึ่งยาวนะครับเพื่อเป็นแรงจุดนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับแล้วไปครับก็ใส่ครับ ใส่อันนี้ยาวนะครับเนี่ยไปยาวๆครับ เนี่ยให้ยาวๆไปครับก็เอาปุ่มมาใส่ครับ ปุ่มมาใส่ไว้สองข้างนะครับแล้วก็ใส่ที่เดิมไปครับนี่ค่ะมันสูงนะครับติดแต่ยังไงครับผมเอาอย่างนี้นะครับต่อไปครับมันก็ต้องบรรจุลูกศูนย์นะครับ ลูกศูนย์นะครับ ครับนะครับ ก็อย่างนี้ครับก็บรรจุลูกกระสุนไปเลยครับ แล้ววิธี และและวิธียิงก็ง่ายๆครับให้ให้กดอันสั้นก่อนครับแล้วก็กดอันยาวนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยผมผิดนะครับผมขอโทษด้วยนะครับก็ก็เหมือนเดิมครับคุณอย่าแต่ก็อย่าวาง วางทีทีลงไปครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่วย กดแชร์กดไลค์และกด subscribe ให้กดด้วยนะครับก็ขอก็อันนี้ผมขอเอาทำตัวอย่างใหม่แล้วกันนะครับปล่อยทีไปเดิมครับ แต่อย่าอย่าให้มันลงไปน้ำครับเพราะว่าให้มันลดลงอันนี้มันจะมาใหม่ได้ไงครับ ว่าคุณจะให้แรงก็ได้นะครับเพิ่มความแรงนะ นี่ครับไปอย่างไกลครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้กดแชร์กดไลค์